ดูนี่มันกินทาโร่ มันมันห้อยหัวกิน <laughs> มันชอบนะทาโร่ น้องชูก้า
ไม่รู้
น้องชูก้าชอบเหรอ
แม่ถึงเลย
ดูดูมันกินใหญ่เลย ชอบไหม ทีหลังซื้อทาโร่ไหมมัน มันชอบกินทาโร่ ชูก้า น้องชูก้า
ต่อไปตึก
ดูมันห้อยหัวแล้วมันจะหยิบกินหยิบกินดูเล็บมันนั้น ดูเล็บมันนั้นนะ แม่งมันผีดิบมันเล็บมัน <laughs> ต้องตัด แล้วฟันมันมีซี่เดียวเหรอมาดูนะนะฟันมันเหยินอยู่ซี่เดียว <laughs> เนื้อฟันมันมีอยู่ซี่งั้นมันเหยินออกมา
นั่นนะเมื่อกี้ มันมีอยู่สิเดียว